วันนี้นะคะนักเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ของเราจะขึ้นเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร ทีนี้การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารเนี่ย นักเรียนสามารถดูตามในหนังสือหน้าที่หน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ดูการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกันดีกว่า การเปลี่ยนแปลงทางเคมีมีลักษณะอย่างไรนะคะ อันแรกเลยสิ่งที่เราต้องเรียนนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ย จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารชนิดเดียวนะคะ หรือสารสองชนิดขึ้นไปนะมาทำปฏิกิริยากันแล้วทำให้เกิดสารใหม่ทำให้เกิดสารใหม่ขึ้นมานะคะ หรือมีสมบัติแตกต่างไปจากสารเดิม อันนี้จะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ อย่างเช่นเราจะเผากระดาษนะคะ ในหน้าจอของคุณครูมีการทำการทดลอง คือให้ครูนำกระดาษมาเผาด้วยเทียนไข กระดาษเมื่อถูกเผาด้วยเทียนไขก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างเปลี่ยนแปลงลักษณะไปนะคะ
หืม
นี่กระดาษก่อนเผา กระดาษก่อนเผาก็จะเป็นกระดาษขาวๆเป็นแผ่นเหมือนเดิมนะคะ และหลังจากเผาไหม้กระดาษก็จะเกิดเปลวไฟขึ้น แล้วมันก็จะกลายเป็นผง ซึ่งสภาพของกระดาษเหมือนเดิมไหมลูก สภาพของกระดาษเหมือนเดิมไหมคะ
ไม่เหมือนเดิมค่ะ
ไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นการที่กระดาษไม่เหมือนเดิมเนี่ย มันถูกเผาไปมันกลายเป็นขี้เถ้า แสดงว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีโดยการเผาไหม้นะคะ
No, they do.
หืม
ต่อไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีเปลวไฟ เกิดความร้อน เกิดควัน เกิดเขม่า แล้วก็เกิดเถ้าขึ้นหลังจากมันเผาไหม้เสร็จนะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนาะ ต่อไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ นี่ก็เป็นสรุปเลย มันจะมีสารใหม่เกิดขึ้น สมบัติทางเคมีเปลี่ยนไปนะคะ ทำให้สารนั้นกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ยาก หรือไม่สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้นะคะ มีมวลที่เปลี่ยนไป อย่างกระดาษเราเผาไปแล้ว เผาไปแล้วเรียบร้อย เราเอาขี้เถ้าไปทำให้มันเกิดกระดาษเหมือนเดิมได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะ มันเปลี่ยนแปลงสภาพไปแล้ว แล้วไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมใหม่ได้ เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มันจะสามารถผันกลับไปกลับมาได้ สารก็ยังคงเป็นสารชนิดเดิม แต่การเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ย จะได้สารใหม่ขึ้นมานะคะ จะไม่มีทางผันกลับไปเป็นสารเดิมได้นะคะ อันนี้ทำการทดลองของเราทดลองไม่ได้นะคะ เราเรียนออนไลน์อยู่ ถ้านักเรียนอยากทดลองก็ทำได้ที่บ้านนะคะ ให้นักเรียนเตรียมนะคะ ถุงมือยาง ผงฟูนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชู แล้วมาดูการเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นนะคะ เขาบอกว่าให้ใส่ผงฟูลงในถุงมือสองช้อนโต๊ะ เทน้ำส้มสายชูใส่ลงไปเล็กน้อย แล้วก็มัดถุงมือให้แน่นนะคะ นี่ถุงมือก็จะพองขึ้น เนื่องจากเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่าง ระหว่างผงฟูกับน้ำส้มสายชูนะคะ ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้น ซึ่งน้ำส้มสายชูเนี่ย เวลามันทำปฏิกิริยากับ กับผงฟู มันก็ไม่สามารถกลับมาเป็นน้ำส้มสายชูใหม่ได้ หรือผงฟูสามารถกลับไปเป็นผงฟูเหมือนเดิมได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้
ผงฟูก็กลับ ผงฟูเหมือนเดิมไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีมันกลับมาเป็นสารเดิมไม่ได้แล้วนะคะ กลับมาเป็นน้ำส้มสายชูไม่ได้ กลับมาเป็นผงฟูไม่ได้ ปฏิกิริยาแบบนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะคะ ตัวอย่าง ตัวอย่างการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ อย่างเช่น ไม้ถูกเผากลายไปเป็นถ่าน ถ่านนี้จะกลับไปเป็นไม้เหมือนเดิมก็ไม่ได้แล้วนะคะ กลับไปไม่ได้แล้ว ต่อไปการหยดกรดลงบนหินปูนนี่นะคะ เอากรดตัวอย่างสารที่เป็นกรดอย่างเช่นอะไรบ้าง เช่น เอ่อ น้ำส้มสายชูหรือน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ ถ้าไปหยดลงบนหินปูนจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ดู กันค่ะ
No, they do.
มันก็จะเกิดฟองก๊าซทำให้หินปูนเนี่ยค่ะ เป็นหลุมนะคะ กลับมาเป็นหินปูนไม่ได้แล้วนะคะ นะคะ กดไปทำปฏิกิริยาบนหินปูนนะคะ การประกอบอาหารอย่างเช่น การทำไข่ดาว เราเอาไข่ดาวไปผ่านความร้อน ไข่จากเป็นลูกๆ เป็นของเหลวถูกไหมคะ ไข่ที่ยังดิบอยู่ พอไปผ่านความร้อนแล้วกลายเป็นไข่ดาวที่สุก ไข่ดาวที่สุกนี้สามารถกลับไปเป็นไข่อยู่ใน อยู่ในฟองเหมือนเดิมได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้
ดาวกลับไปได้ไหม
ได้
ก็ไม่ได้นะคะ เป็นปฏิกิริยากลับไม่ได้นะคะ วิธีการสังเกตการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ สังเกตสารไหนที่มันเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้ มันจะมีอาจจะมีตะกอนเกิดขึ้น จะมีตะกอนเกิดขึ้น หรือมีฟองแก๊สนะคะ มีฟองแก๊สเกิดขึ้น กลิ่นหรือสีเปลี่ยนไปจากเดิม หรืออุณหภูมิของสารเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงนะคะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนาะ บทนะคะ อันนี้จะเป็นเกมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยค่อยมาดูนะคะ ทีนี้สรุปก่อน สรุปหน้าสรุปจะอยู่สไลด์นี้ขึ้นไหมสักครู่นะคะ สรุปจะอยู่ตรงนี้นะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารเนาะ การเปลี่ยนแปลงของสารเนี่ยจะมีอยู่สองรูปแบบ ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ทีนี้สรุปของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ย จะสรุปได้ดังนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอ่ะ จะไม่เกิดสารใหม่ขึ้น นะคะ องค์ประกอบภายในของสารจะไม่เปลี่ยนแปลง สาร เปลี่ยนไปแล้วสามารถกลับไปเป็นสารเดิมได้ อย่างเช่น อย่างเช่นเกลือละลายน้ำเกลือเป็นของแข็งละลายน้ำกลายเป็นของเหลวกลายเป็นสารละลาย เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเกลือได้รับความร้อนเกลือก็จะสามารถ กลับมาเป็นของแข็งได้ เมื่อ เมื่อน้ำสารละลายน้ำเกลือระเหยกลายไปเป็นไอแล้วก็จะเหลือก้อนเกลือนะคะ เป็นสารเดิมนะคะ สาร สามารถเปลี่ยนไปแล้วสามารถกลับเป็นสารเดิมสารเดิมได้นะคะ สมบัติทางกายภาพและสมบัติทางเคมีของสารก็ยังคงเหมือนเดิมตัวอย่างเช่น การระเหิดการระเหยการตกผลึกการละลายการเกิดหมอก นะคะอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ต่อไป ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้เขียนนะคะ หน้า หน้านี้นะคะแล้วก็หน้านี้ แล้วก็สรุปการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหน้านะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะสรุปได้ว่า อะไรก็ตามถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีจะมีสารใหม่เกิดขึ้น นะคะมีองค์ประกอบภายในของสารเกิดการเปลี่ยนแปลง สารน่ะที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วจะไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ นะคะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อนขึ้นหรือสมบัติของ ทางกายภาพและสมบัติทางเคมีของสารเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเช่น การย่อยอาหารในกระเพาะอาหารของเรานะคะการสุกผลไม้ การสุกของผลไม้อย่างเช่นกล้วย กล้วยเวลา เวลามันแก่จัดแล้วชาวสวนก็จะตัด มันยังเป็นสีเขียวอยู่ใช่ไหมคะเครือมันยังเป็นสีเขียวอยู่ กล้วยก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ พอเอาไปบ่ม หรือเอาผ้าคลุมไว้เขาเรียกว่าการบ่มนะคะก็เป็นการที่ ทำให้มันร้อนขึ้นนะคะบ่มไว้เมื่อเวลาผ่านไปกล้วยก็จะสุก การที่กล้วยสุก จากสีเขียวกลายไปเป็นสีเหลืองเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะการเกิดสนิมก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี อย่างเช่นเอาเหล็ก ไปตากแดดตากลมไว้ เหล็กเนี่ย ก็จะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศนะคะเมื่อเวลาผ่านไปก็จะเกิดสนิมขึ้น ซึ่งการเกิดสนิมเนี่ย สนิมที่เกิดขึ้นไม่สามารถผันกลับไปเป็นเหล็กเหมือนเดิมได้นะคะ การเผาไหม้ของเชื้อเพลิง อย่างตัวอย่างเมื่อกี้นะคะอย่างเช่นการเผาไหม้ของ ของไม้ กลายไปเป็นถ่าน นะคะถ่านนี่ก็ไม่สามารถกลับไปเป็นไม้ได้ นะคะ เด็กๆคะเด็กๆจด หน้านี้ลงในสมุดให้คุณตูนรอคุณตูนแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวนะคะ โอเคมาแล้วนะคะ
ครับครูครับต้องวาดรูปไหมครับ
รูปไม่ต้องวาดลูกรูปไม่ต้องวาดนะคะ รูปไม่ต้องวาดนะลูก เสร็จหรือยังเอ่ย
ยังไม่เสร็จครับ
นะคะ เดี๋ยวครูตูนจะพาไปดูแบบฝึกหัดวัน เป็น worksheet นะคะ
อันนี้เขียนลงในสมุดเหรอคะ
ลงในสมุดค่ะลูกเขียนต่อจากครั้งที่แล้วไปเลยค่ะ เขียนต่อจากสารละลายไปเลย เด็กๆสามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปเขียน อ่าครูตูน ครูตูนจะไปสไลด์ต่อไปก่อนนะคะ สไลด์นี้นะคะเป็นสไลด์ที่ เป็นสไลด์
ครูคะเปลี่ยนเป็นสไลด์อีกอันหนึ่งได้ไหมคะ
อันไหนลูก
การเปลี่ยนแปลงทางเคมีอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแคปสไลด์นี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะเลื่อนให้นะคะ จะมีอยู่ สามสไลด์เองนะคะที่จะให้เขียนลงในสมุดนะลูกนะ เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วบอกคุณครูนะคะใครแคปไม่เป็นหรือว่าทำไม่ได้เดี๋ยวคุณครูจะให้ท้ายคาบนะคะ
มีไม่มี ร้านไม่ไม่เหลือแต่ไม่ได้ให้เลือก ที่ขายขายไม่
เปลี่ยนแล้วนะคะ สุดท้ายก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะลูกนะ
โอเค
เสียงดังแพรวา วาไม่เสียงดังลูก โอเค เสร็จหรือยังคะ
กินมะม่วงกวนเปล่าเมื่อกี้เพราะว่าเก่ง
เสร็จหรือยังเอ่ย เด็กๆสามารถดูในหนังสือตามได้นะคะ ในหน้าที่สามสิบ เด็กๆเปิดหน้าสามสิบนะคะ หน้าที่สามสิบเนี่ยมีตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงทางเคมี อย่างเช่นการปิ้งขนมปังนะคะ การ ทำหมูย่างหมูปิ้งนะคะ หมูจากหมูดิบกลายเป็นหมูสุกก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ การเผาไหม้ การมีฟองแก๊สในสารเคมีนะคะ การเพิ่มหรือลดอุณหภูมิของน้ำนะคะ หรือมีตะกอนเกิดขึ้นเวลาเราใช้สารเคมีในการทดลองนะ ตัวอย่างหน้าที่สามสิบเอ็ด หน้าที่สามสิบเอ็ดก็จะมีการสุกของผลไม้ การนำ การนำผลไม้ไปทำน้ำส้มสายชูนะคะ การ ทิ้งโซ่เหล็ก ตากแดดตากฝนเหมือนที่ครูตูน ยกตัวอย่างเรื่องเหล็กไปเมื่อกี้นะคะ การทำอาหาร อาหารจากหมูดิบกลายเป็นหมูสุกก็ใช่การเปลี่ยนแปลงทางเคมี ไข่ดิบกลายเป็นไข่สุกนะคะ
อ้าวใส่
มะม่วงสุกกล้วยสุก นะคะ
น้ำตาลพริกเหรอ
ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี การเผาไหม้ หมดแล้วนะคะ
ใส่แล้วไงเยอะๆอยู่ข้างล่างเลยน่ะ พริกขึ้นมาสิน่ะเยอะๆมา นั่นน่ะ
จุดหน้านี้ ด้วยไหมครับ
ใช่ครับ หน้านี้ด้วยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ใครแคปเสร็จแล้ว ดูหนังสือหน้าที่สามสิบสามนะคะ หน้าที่สามสิบสองก็มีสรุปให้เด็กๆนะคะ ในหนังสือ เหมือนกับของคล้ายๆกับของครูตูนในสไลด์เลยนะคะ หน้าที่สามสิบสองจะมีผลดีกับผลเสียนะคะของการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารนะคะ ข้อดีก็คือนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ อย่างเช่น ไปทำยารักษาโรคนะคะ ไปใช้ในการประกอบอาหาร นำไปสร้างวัสดุสังเคราะห์ต่างๆนะคะ ข้อเสียก็คือการเผาไหม้ทางเคมีเนี่ยทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ อย่างเช่นในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ บางโรงงานก็จะปล่อยสารพิษออกมานะคะ ในรูปของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สารเคมีบางชนิดมันทำปฏิกิริยากัน แล้วมันเกิดแก๊สที่มีผลเสียต่อโลกของเราได้นะคะ ข้อเสียอีกอันนึงก็คือ ปฏิกิริยาเคมีของสารบางชนิดทำให้เกิดอันตรายอย่างเช่น การระเบิดของถังแก๊สนะคะ การระเบิดของถังแก๊สหรือระเบิดปรมาณูนะคะ แล้วใครไม่เข้าใจมีไหมคะวันนี้ มีไหมเอ่ย ไม่มีนะ เด็กๆแคปเสร็จแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
โอเค คุณครูจะพาไปดูแบบฝึกหัดแล้วนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ นี่แบบฝึกหัดวันนี้เป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาขึ้นหรือยัง มีอยู่ ความจริงแบบฝึกหัดอันเนี้ยจะมีอยู่ในหนังสือ แต่เพื่อเป็นการง่าย เป็นการง่ายต่อการรวบรวมคะแนน ก็เลยทำเป็นออนไลน์ให้นะคะ ความจริงมันจะอยู่ในหนังสือของหนูในหน้าที่สามสิบหกหรือเปล่า เด็กๆลองเปิดดูนะคะ หน้าสามสิบหกค่ะ ไม่ใช่เนาะ ไม่มี ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ มาดู ให้นักเรียนพิจารณานะคะ พิจารณาสถานการณ์ที่กำหนดให้ ต่อไปนี้แล้วบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ ข้อที่หนึ่ง ลูกเหม็นที่วางไว้ในตู้เสื้อผ้ามีขนาดเล็กลง เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเคมีคะ
ทางกายภาพ
ทางกายภาพนะคะ แต่ถ้าหนูคลิกมันจะมี มีคำตอบให้เลือกนะคะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นในหน้าจอ ไม่เป็นไรเนาะ ในอ่างน้ำ น้ำในอ่างบัวมีปริมาณลดลง เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไหนคะ ทางกายภาพหรือ
ทางกายภาพ
กายภาพนะคะ
ทางกายภาพ
อ่ะต่อไปในเวลาเช้ามืด พบหยดน้ำค้างเกาะอยู่ที่ใบพืช หยดน้ำค้าง
ทางกายภาพค่ะ
ทางกายภาพครับ
กายภาพนะคะช็อกโกแลตที่ซื้อมาแล้วเริ่มเยิ้มเหลว
อะไรวะ
มีการเปลี่ยนแปลง
ทาง ทางกายภาพค่ะ
อ่า กายภาพนะคะ การเกิดสนิมเหล็กกับแท่งเหล็กที่วางทิ้งไว้
การ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ
การ ทางเค
ทางเคมี ข้อที่เหลือ ให้หนูไปทำเองได้ไหมคะ ทำได้ไหมลูก ได้ไหมคะลูก ทำได้เนาะ มีตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆในหนังสือนะคะ เอาต่อไปข้อที่สอง ให้นักเรียนเติมข้อความ นะคะ ต่อไปนี้ให้ถูกต้อง อันแรกก็คือปฏิกิริยาเคมีหรือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เกิดคุณสมบัติใดคะ สมบัติเหมือนเดิมหรือเกิดสารใหม่เกิดขึ้น
ถามมันแล้ว มันต้องหมายถึงมันรู้ว่า
สมบัติเหมือนเดิมหรือเกิดสารชนิดใหม่คะ การเกิดปฏิกิริยาเคมีของสาร เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เกิดสาร ชนิด ใหม่นะคะ โดยการเปลี่ยนแปลงทางเคมี โดยการเปลี่ยนแปลงทางเคมี สามารถไม่สามารถ ทำให้สารใหม่กลับมาเป็นสาร เดิมได้นะคะ ข้อสังเกตที่ช่วยให้นักเรียนทราบว่า สารมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีสามารถสังเกตได้ดังนี้ อันนี้สังเกต สังเกตหลอดทดลองค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดการเปลี่ยนไหมคะเนี่ยจากสีชมพูไปเป็นสีม่วงไปเป็นสีฟ้า เกิดการเปลี่ยน เปลี่ยนสีนะคะ อ่ะ อันนี้เกิด เกิดฟองหรือเกิดตะกอนหรือเกิดควันคะ
ตะโกนจะใช่ไหม
เกิดอะไรเอ่ย เกิดตะ ตะกอนนะคะ ข้อนี้เกิดอะไรคะ
ตะกอน
เกิดฟองนะคะอ่ะลองดู ตรงนี้ยังทำไม่เสร็จ เอามาทำให้เสร็จ บางคนจะทำไม่ได้แน่เลย การเผาไหม้ของฟืน เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเคมีคะ เอาช่วยกันตอบมีใครอยู่ไหม
เคมี
ทางเคมีนะคะการย่อยอาหารของมนุษย์ การย่อยอาหารของมนุษย์เป็นการเปลี่ยนแปลงทางอะไรลูก
ทาง กายภาพ
กายภาพหรอ การย่อยอาหารของมนุษย์เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่เกิดขึ้นในร่างกายของมนุษย์เรา
ทางเคมีใช่ไหม
อ่าทางเคมีนะคะ อาหารที่ย่อยแล้วไม่สามารถกลับมาเป็นอาหารชิ้นๆเหมือนเดิมที่เรายังไม่ได้กินน่ะ มันกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการย่อยอาหารของมนุษย์เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี น้ำในการต้มน้ำเดือด น้ำเดือดกลายไปเป็นอะไรลูก น้ำเดือดเป็นอะไรคะ
น้ำเดือดเป็นทาง
ทางกายภาพ
กายภาพ
การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับ
น้ำเดือดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ น้ำเดือดก็กลายเป็นไปเป็นไอถูกไหมคะ การสุกของมะม่วงจากมะม่วงสีเขียวเป็นสีเหลือง
ทางเคมีค่ะ
คะการผสมน้ำตาลกับน้ำเพื่อทำน้ำเชื่อม
ทางกายภาพค่ะ
ทาง
ทางกายภาพครับ
ภาพนะคะเพราะว่าน้ำตาลสามารถ เอ้ย น้ำเชื่อม สามารถกลับไปเป็นน้ำตาลได้ใช่ไหมคะ เมื่อเราให้ความร้อนกับสาร อย่าลืม อย่า โอ๊ย เดี๋ยวนะคะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ลิงก์การ์ตูน มันจะไม่ไปทางลิงก์การ์ตูน นักเรียนทำเหมือนเดิมนะคะ กด finish เสร็จเรียบร้อยมันจะขึ้นคำว่า send ให้นะคะ เดี๋ยวครูตูนจะเอาลิงก์ครูตูนให้นะคะ แล้วก็จะได้คำตอบ อันนี้ อันนี้ครูตูนดูว่าคำตอบถูกไหม นี่นะคะคำตอบ ก็จะได้สิบเต็มแบบนี้ สำหรับคนที่ดูมีคนออกไปแล้วหนึ่งคนค่ะ ครูจะเช็คชื่อใหม่นะคะ ไวยพบอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
ธนเทพอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
กาลันพัฒน์มาไหมคะ พิสิทธพงษ์มาไหมคะ
มาครับ
ค่ะ ปณพปณธอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
กีรติค่ะ
ครับ
ทันตพัฒน์ค่ะ
อยู่ครับ อยู่ครับ
แทนคุณค่ะแทนคุณอยู่ไหมคุณอยู่ไหมคะแทนคุณออกแล้วใช่ไหมลูกเดชาพลมาไหมคะ
มาครับ
โอเคค่ะธีรพัฒน์อยู่เนาะธีรพัฒน์ปกป้อง
อยู่ครับ
ปกรณ์
อยู่ครับ
สุภสิทธิ์ค่ะอยู่ไหมคะ
มาครับ
โซนไหนไม่รู้ฟันเป่าฟันเป่า
คน
อัปเปอร์คัต
ณชนมาไหมคะ
มาครับ
อติวิทย์ค่ะ
มาครับ
ศิรินทาค่ะศิรินทามาไหมคะคุณภัสสรค่ะ
มาค่ะ
นัชชาค่ะ
มาค่ะ
พฤติการค่ะที่เหลืออยู่เนาะธีรพิญญามาไหมคะณัฐพักษ์บุญมีมาไหมคะ
มาค่ะ
ค่ะยูรีเข้ามาไหมคะยูรี
เข้าค่ะ
อยู่นะคะโอเคค่ะขวัญนภาค่ะมาเนาะโอเคเด็กๆเดี๋ยวครูตูนจะส่งลิงก์ให้ท้ายคาบเดี๋ยวออกจากห้องนี้แล้วไปรอลิงก์ในไลน์ได้เลยนะคะโอเคนะ
ครูวันนี้ไม่มีงานที่ทำในสมุดใช่ไหมครับครู
มีในสมุดสามแผ่นค่ะเดี๋ยวคุณครูจะส่งให้นะคะ
ครับ
ส่งส่งให้เขียนเฉยๆแต่ไม่ต้องส่งกลับคืนคุณครูนะคะ
ครับ
โอ